วิธีเปลี่ยนแกนใบมีดเครื่องสีข้าว ลักษณะหรือตัวอย่างของแกนสึกนะครับ จุดที่บริเวณแกนจะสึกนะครับ จะอยู่บริเวณเกลียวหมูและใบมีดนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวแกนจะสึกลงไปเยอะเลยนะครับ และตัวใบมีดก็จะหายไปประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้อัดโมเล่ออกจากตัวแกนนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับ เอาลิ่มออกจากตัวแกนนะครับ ใช้คีมหูบถอดกิ๊บด้านนอกนะครับ ต่อมานะครับ ให้ทำการอัดแกนออกจากเบ้าแกนนะครับ เอาด้านที่มีใบมีดอยู่ด้านบนนะครับ หลังจากนั้นอัดได้เลยครับ จะได้ลักษณะนี้ครับ ให้ใช้คีมถ่างถอดกิ๊บล็อกลูกปืน ต่อมาครับ ให้ทำการอัดลูกปืนออกจากตัวแกนครับ ให้ด้านที่ซ่อร่องอยู่ด้านบนนะครับ ทำการอัดได้เลยครับ จะได้แบบนี้ครับ วิธีการอัดแกนเข้าเบ้าจะใช้ลูกปืนขนาด หกสองศูนย์หก สองตลับนะครับ อัดจนสุดเลยนะครับ ใส่บูทครับ ตามด้วยลูกปืนอีกหนึ่งตลับครับ ตามด้วยกิ๊บล็อกลูกปืนครับ ต่อมานำแกนสีข้าวอัดลงเข้าเบ้าแกนครับ พอถึงล็อกแล้วใส่กิ๊บนะครับ ตามคลิปเลยครับ ต่อมาใส่โมเล่ครับ วิธีการใส่นะครับ จะให้ร่องลิ่มของโมเล่และแกนตรงกันนะครับ หลังจากที่ร่องลิ่มตรงกันแล้ว ให้ทำการอัดโมเล่ลงแกนเลยครับ อัดจนสุดเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ลิ่มล็อกโมเล่นะครับ จะได้ลักษณะนี้ครับ